อยู่กับผมนะครับ เสียงเบาไปหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอโทษด้วยครับ ผมไม่ค่อยพูดดัง วันนี้ผมจะมาเล่น Obby นะครับ Obby นี่ก็คือ ชื่อว่าอะไรวะ troll ทำลายหอคอย เล่นยังไม่เคยผ่านเลย มาเล่นกันเลย ดี ไอ troll หอคอยเนี่ย บางอันก็แบบไม่มีแกล้งนะ แต่ไอพวก troll เนี่ยแหละไอที่เขาบอกว่ามัน troll เนี่ยไอพวกไอเนี้ย ตกแบบไม่ถึงครึ่งทางอะตัว ไอพวก troll เนี่ย มันแบบ มันจะมีคนแกล้งบ่อยๆ คือมันจะมีจุดที่เอาไว้แกล้ง เฮ้ยอะ ขึ้นมาแล้ว ปื้อทางลัด ปึ๊บ ปีนหน่อย นี่ไงจุดที่เขาแกล้งกัน นะเขาแกล้งกันตรงเนี้ย อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วไอ้เนี่ยเกือบละเกือบละ เสียววะ มัน ขึ้นมาเขาก็กระโดดขึ้นไป ตรงนี้ เฮ้ย โอ้ อะไรวะ ตกเฉย โอ้ ขี้เกียจเล่นใหม่ กดกระโดดไม่ติดอ่ะ เรา เคยเล่นมาแล้วยังไม่เคยผ่านเลย เกือบผ่านแล้ว ฮึบ ไป โอ้ยเกือบแล้ว นี่หมดตัวแล้วใจ อะไรวะ กดกระโดดไม่ยอมกระโดด เป็นอะไรเนี่ย แอดมินเนื้อแอดมิน เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้เห็นอะไรไหม เมื่อกี้เหมือนคนเล่นโปร หรือไม่ก็แอดมินอะ ไร โอ้ยเบคอนคนเนี้ย อยู่มานานมากนะ HAVS เนี่ย ไม่ โอ้ มาถึงสักที เรียบร้อย ปึ๊บ อวตารผมเป็นผู้ชายแต่ผมใช้อวตารผู้หญิง ก็ เรื่องของผมครับ ใครอยากรู้
ทางหูมันก็ไม่ดี
ก็จิตใจมันอยากทำอ่ะเนาะ จิตใจมันอยากแต่งอ่ะจะทำไงอ่ะ ที่ กระโดดมาถึงแล้ว เรียบร้อย เอาเมื่อกี้ใครตกหรือว่ายังไง ตกก่อ เปิ่ง เลเซอร์ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย ขึ้นไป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  วาย ตัวเลเซอร์ อู้ ขึ้นมาทีละ ใจเย็นๆตรงเนี้ย สวย ปุ๊บ เสียวมาก เสียวมันตก ตรงนี้แหละที่แบบอันตราย อันตรายทำไมเหรอวะ นี่ไง ก็กล้องมันหมุนเองอะเรียบร้อยกลับมาจุดเริ่มต้น
ไม่ทำให้บัวเปียก เมล็ด
เสียวอะ
บนปลายหอกย่อมไม่ติดอยู่ได้
โอ้จะตกทำไมวะเนี่ย เล่นชาตินี้ไม่ถึงชาติหน้า
โดยไม่ถูกมันครอบ
นะครับเดี๋ยวผมจะหยุดกลับไปที่ที่ผม ตกมาคือ
โยมเข้าใจ
ตรงนู้นนะครับ หยุดไปก่อน อะไรวะ จะขึ้นไปจุดที่เดิมตกกับที่เดิมเฉย นี่ละสิ่งที่ผมไม่อยากเล่น อะเฮือ
เอาแต่อาตมาจะสอบอารมณ์ โยมโขอย่าลำบากนะ
เล่นจุดได้
ท่านสั่งนางโข
กูไปทางจุดตกแล้ว
อีฉันขอนั่งฟัง
อย่า
สักคนหนึ่ง
มือตกบ่อยจังเลยแยะ
เริ่มขึ้น ผลปรากฏออกมาว่านางแต้มปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเลยสักนิดหนึ่ง
ลองรับ
ดังที่นางออกตัวไว้ พระเจริญรู้สึกแปลกใจ
เออ
จึงกำหนด
เปลี่ยนแมปดีกว่า
แล้วเจ้าอาวาสวัดบาง
อย่าให้ดีนะอ้าย เสียวอ่ะ โอ้
ที่กำลังเขียวล้มป่วยเพราะถูกนางแต้มใช้เท้ากราบอย่างแรงจนตกเป็น
โอ้โหเล่นโคตรยาก
จะไม่ตายในทันที
มันไม่ได้ยากหรอก
แต่ว่าบาปกรรมนั้น
ผมเล่นกากไง
ไม่สามารถก้าวหน้า ในคุณงามความดีได้
นี่
ท่านจึงพูดตรงๆ
นี่แหละ อันนี้ที่แบบว่ามันแบบดีมาก คือมันแบบ นักกีฬาบ้าไอ้น้อง
ฟังคำที่
โอเคครับขอบคุณนะครับผมไม่ได้จะพูดนะไอ้ด่านนี่แหละมันเสียวตรงที่ว่า
อีฉัน
พวกบาซูก้า ว่าจะ reset ตัวเอง นี่ไงดาบ นี่ไงดาบ ดาบตีทีเดียวแตก
รถยนต์ขนาดไฟแช็ก
วิ่งหลังเองอะน้องโคตรแม่น เออ ระเบิดก็มีนะ
ตั้งแต่โบราณ
จริงๆนะครับผมไม่ได้กากขนาด เกือบ ไม่โดน นี่ครับไอ้นี่นะครับ ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้นี่มันเรือให้เด้งน้อง ไป เด้ง อะไรวะโคตรจุกเลย มาเลย มาดิ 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 ไม่แตก มาดิ มาดิ จะตายโอ้ยโกงว่ะ บาซูก้า นี่แหละบาซูก้าที่เขาเรียกว่าโกงมากๆ เออ เออ เฮ้ย โดน เตียก ตีสาม ไปโอบิโอบิ ดันนะ โอชิกามากุจิตุจิตุมัจิ จู จีจีโห ไอ้ดูอยากแค้น อุ้ย เซ็งว่ะ ว่าผมจะเลิกอย่างเดียวคือบาซูก้า อ่ะระเบิด อันนี้แบบ อุ้ย ทำไมมันจุกจังอ่ะ เอาโดน ผมจะกำจัดคนที่ใช้บาซูก้า ไม่โดนอ่ะ อ้าว อ้าวเตียก ไม่ เฮ้ย โปป่ะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไป ค่ะ ขออนุญาตนะครับ เออชากู เอ้าได้ เก่งบาซูก้าอ๋อ ด่านนี้นะครับใครสู้ผมได้เปรียบอ่ะ โอ้ ช้ามาก บาซูก้าไอ้น้องบาซูก้า จบเกมแล้ว ปึ่ม อันเนี้ยดีกว่า อะไรวะ มันต้องมีโอ้ย อันนี้ผมไม่ชินเลยอะ เอา เฮ้ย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  อะไรวะ มาให้กูเสียวขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับหัวร้อน
อัฐิของ
ไม่โดน
เก็บแจก
เตียกสอง
ก็เอามาด้วยนะ ให้โยมนุ่งขาว
เอา
กับเวลาเข้ากรรมฐานนั่นแหละ แล้วก็หาดอกไม้ธูปเทียนมาถวายพระ4 ชุด
เอาแตกไหมนะ
ต้องปัจจัยด้วยหรือเปล่า
เอา กดไม่ผิด
แต่โยม อาตมาไม่ใช่พระรับจ้าง จะได้เรียกโน่นเรียกนี่เพียงแต่จะช่วยให้โยมเท่านั้น
บิน
แม่แต้มก็ใส่ของมาถ้วายท่านตามศรัทธาก็แล้วกัน
โอ
ร่วมอย่าง
เร็วกว่า มีดีแหละ
หูตำหนิไกลๆ
แม่ครับ ครับเอา ครับ วัวแดง อะไรวะ
จ้ะ
เรียบร้อยอ้าวไอ้นี่บาซูก้าไอทีวีอะเนาะ เรียบร้อย
เอาด้วยนะ
ตกเตียกเลย
เพื่อ แม่แต้มไปอยู่แล้ว
เอา อาย
ดีนะ
มา
เวลา แม่แต้ม
อะ
ก็คือ
ตอนนี้นะครับผมขึ้นน้ำไม่ได้ เอ้ย อุ้ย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  อันนี้เสียว
อาตมา
โอ้จะตายไหม
ในโลกนี้
ไอ้พวกที่มันแบบระเบิดอะ
ก้มหน้าก้มตารับจ้างใช้ไปเสีย
มา เอ้า
จะไม่ขอเกิดอีกแล้ว
เอ้ย
พระเจริญปรับทุกข์บ้าง
ล็อกไป
เช้า ลูกเมืองขึ้น
เฮ้ย
วิญญาณ
เออ
ที่พูดไว้เมื่อขอขมาลาสถานีแล้ว
อย่า อะไรวะเข้าไป
ดัง
โอ้ นี่เลยคอมโบคอมจอย เออ
เช้าไปจนถึง2 ทุ่ม ญาติโยม
นี่
เดินแถว
อุ้ย
ต่างก็ได้ฝากฝังเพื่อนไว้
เออ นี่เด้งรัวๆ
แก้ว
เป็นไง
ไหนจะกลัวพวก
เออ
จี้ผู้คน
แม่นเหรอ
ตามนิสัยของคนใจบาป
ไปไหนอะ เฮ้ย
แล้วนาง
โปร
และอุทิศส่วนกุศลให้ สามีผู้ล่วงลับ ความรู้สึกแทบทิ่มแทงอย่างรวดเร็ว
อ้าวไอ้นี่หลอยหลัง ดูนี่ บาซูก้า
อีก3 คนที่เหลือตั้งใจว่า
โอ้บาซูก้า
พยายามกำจัดมันให้ออกไปให้หมดสิ้น
เฮ้ย อะไรวะแป๊บเดียวไม่ได้ใช้บาซูก้าแม้แต่นิดเดียว
สงสาร
ตกตายแล้ว
ไม่ห่างเหิน
จะรีบก็อิ้ว
เพื่อนที่อยู่อีก3 คนได้
เฮ้ย โอ้โห
ครั้น
เอาไม่
คนที่เป็นหัวหน้าก็ได้
เฮ้ย
ฉันชื่อเพียง
อาการี
มาจากวัดบ้านใต้
ก็
ฉันกับพวก
เฮ้ย
ชีอีก3 คนจะมาขออาศัย
เฮ้ยเฮ้ย ครับไม่ นี่เรียบร้อยเตียก
ฉันอยากจะมาขอ โยมช่วยดูแลเรื่องข้าวปลาอาหาร
เอาตกตายเฉย
ที่วัดบ้านใต้
อย่า เข้ามาใกล้
ปฏิบัติกันหรือ
จุกอะ
พระเจริญถาม
จุก เออ
ที่วัดพระจำพรรษาอยู่
แตก โอ้ยด่านนี้ไม่ค่อยถนัดเลย
แต่ไม่มีการสอนวิปัสสนา
ดังดิการีก็
แม่ชีเจียน แล้วทำอะไรกันบ้าง
เว้ย
ถ้าไม่ปฏิบัติแล้วทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไร นั่งนั่งนอนนอนไปวันๆ ก็
ฮะ
อยากจะทำประโยชน์
ทำไมไม่ตายถึดจัด
ประโยชน์ตนและประโยชน์วัด ก็เลยคิดจะมาบวชอยู่วัดนี้จ้ะ แต่ที่นี่ไม่มีสำนักชีนะ
ดังดิการีก็
แม่ชีก้อนทองอยู่รูปเดียว
อีก เป็นไง
อาตมาที่อยู่ในศาลาหลังนั้น ถ้าโยมเห็นว่าพอ
โอ้ย
วันหน้าวันหลังค่อยขยับขยาย
ตึงนะ
อยู่ได้นะ
กะเลกะลีก็
ได้จ้ะ โบราณว่าคับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ฉันว่าคับที่จึงดีกว่าคับใจจ้ะ
ตีมาดิ
แม่ชีคนนั้น
ตกแตก
อยู่ที่นี่มันคับอกคับใจอย่างไรหรือท่านถาม
ดัลเลกะลีก็
ชีรูปนั้น
จุกเหรอฮะ
ตั้งท่าจะเล่า
เฮ้ยจุก
แต่ถูกแม่ชีเจียนหรี่ตาเข้าใส่
จุก เฮ้ย เย้
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ คนหมู่มากก็ต้องมีเรื่อง เพราะว่าตามจิตเรา
อ้าวแตกด้วย
เราใจเราบางครั้งก็อย่างนั้นตัว
อุ้ย กาเรโซการิโก อินาริการิการิ อันโยการิโก อินาริ อานาการิโก เป็นไง ยา
ประเดี๋ยวจะไปกราบเรียนท่านให้ทราบ
เนี่ย ใช้ skill นี้แล้วก็ยิง แล้วก็ยิง โป้ง
เข้า ต้องใช้เทียนกี่เล่ม
โอ้ ติดอันดับ 2 เอง
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะ
ฆ่าทั้งหมด 300 คิวของผมไง คิวเอง
ไม่ต้องใช้เทียนจ้ะ
คิว
แม่ชีตอบ
โอ้ ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ โอ้ การดูในครั้งนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือเปล่าไม่รู้ เพราะมันไม่เกี่ยว อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่อง Ford ที่เรียกว่าเรนเจอร์ด้วยนะครับ รอต่อคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจัดการให้ กู๊ดบาย จองกู๊ด กดไลค์กดติดตามด้วยถ้าคุณไม่อยากดูเกม